แน่นอนต่อไปนี้คือบทบรรยายเสียงความยาวประมาณ 8 นาทีสำหรับรีวิวเครื่องบินรบ F-16 ของกองทัพอากาศไทยฉบับภาษาไทย โดยมีการขยายรายละเอียดเพิ่มเติมและใช้ภาษาที่เหมาะสมกับสื่อเสียง เครื่องบินขับไล่แบบ F-16 Fighting Falcon ถือเป็นหัวใจสำคัญของกำลังทางอากาศของกองทัพอากาศไทยมาตั้งแต่ช่วงปลายทศวรรษ 1980 จนถึงปัจจุบันนับเป็นเวลากว่า 30 ปีแล้วที่เครื่องบินรุ่นนี้ได้ปฏิบัติภารกิจปกป้องน่านฟ้าไทยอย่างมั่นคง แม้ว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วในด้านเทคโนโลยีทางทหาร แต่อากาศยานแบบ F-16 ก็ยังคงพิสูจน์ให้เห็นถึงความสามารถในการปรับตัว การอัปเกรดระบบต่างๆ และความน่าเชื่อถือในการใช้งานจริง กองทัพอากาศไทยเริ่มต้นรับเครื่องบิน F-16 เข้าประจำการครั้งแรกในปีพ.ศ. ศาลา 2531 หรือค.ศ. ศาลา 1988 ภายใต้โครงการพีซนาเรศวรซึ่งเป็นข้อตกลงการจัดซื้อจากสหรัฐอเมริกา เครื่องที่ได้รับในช่วงแรกเป็นรุ่น F-16A B Block 15 OCU หรือ Operational Capability Upgrade ซึ่งต่อมาถูกพัฒนาเพิ่มเติมภายใต้โครงการ Midlife Upgrade หรือ MLU เพื่อให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้เทียบเท่ากับเครื่องบินรุ่นใหม่กว่า เช่น F-16C D Block เศษ50ส่วน52 การอัปเกรด MLU ทำให้ F-16 ของไทยได้รับการติดตั้งระบบเรดาร์ and APG 66 V 2 ซึ่งสามารถตรวจจับเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน มีระยะตรวจจับที่ไกลขึ้น และสามารถรองรับภารกิจทั้งในอากาศและภาคพื้นดินได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีการติดตั้งคอมพิวเตอร์ควบคุมภารกิจรุ่นใหม่ ระบบนำทางด้วย GPS และระบบแสดงผลแบบ Glass Cockpit ซึ่งทำให้นักบินสามารถรับข้อมูลได้แบบเรียลไทม์จากหน้าจอดิจิทัลแทนที่มาตรวัดแบบเข็มในอดีต เครื่องบินเหล่านี้ประจำการอยู่ในฝูงบินที่ 102 และ 103 ในกองบิน 1 จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งถือเป็นศูนย์กลางของกำลังรบทางอากาศของไทยในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บทบาทหลักของ F-16 คือการสกัดกั้นทางอากาศ Air Interdiction และการป้องกันน่านฟ้า Air Defense แต่ด้วยการอัปเกรดล่าสุดเครื่องบินเหล่านี้ยังสามารถโจมตีภาคพื้นดินแบบแม่นยำได้อีกด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อใช้งานร่วมกับอุปกรณ์ตรวจจับเป้าหมาย เช่น LITENING หรือ Sniper XR Targeting Pod ในด้านอาวุธ F-16 ของไทยสามารถติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศแบบระยะใกล้ AIM-9 Sidewinder และแบบระยะไกล AIM 120 AMRAAM ซึ่งให้ขีดความสามารถในการสู้รบเกินระยะสายตา นอกจากนี้ยังสามารถใช้งานขีปนาวุธแบบอากาศสู่พื้นดิน เช่น AGM 65 Maverick รวมถึงระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ และระเบิดธรรมดาทั่วไปได้หลากหลายแบบ นอกจากภารกิจภายในประเทศแล้ว F-16 ของไทยยังเข้าร่วมการฝึกทางทหารระหว่างประเทศอยู่เป็นประจำ เช่นการฝึก Cove Tiger ร่วมกับกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาและสิงคโปร์ รวมถึงการฝึก Cobra Gold และ Pitch Black ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการทำงานร่วมกับพันธมิตรในระดับภูมิภาคและระดับโลก การฝึกเหล่านี้ไม่เพียงแต่เพิ่มขีดความสามารถของนักบินและลูกเรือภาคพื้นดินเท่านั้น แต่ยังทำให้กองทัพอากาศไทยสามารถรักษาระดับมาตรฐานเทียบเท่าชาติชั้นนำได้อย่างต่อเนื่อง แม้ว่าเครื่อง F-16 จะยังคงทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้คือ เครื่องเหล่านี้เริ่มมีอายุการใช้งานยาวนานขึ้นทุกปี กองทัพอากาศไทยจึงเริ่มวางแผนเตรียมความพร้อมสำหรับการจัดหาเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ในอนาคต โดยมีการพิจารณาทางเลือกต่างๆ เช่นการจัดหาเครื่องบินไกรเพนรุ่นใหม่เพิ่มเติม หรือแม้แต่การพิจารณาเครื่องบินแบบ F-35 ซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5 อย่างไรก็ตามในช่วงเปลี่ยนผ่านนี้ F-16 ยังคงเป็นกำลังหลักที่สำคัญและคาดว่าจะประจำการต่อไปได้จนถึงอย่างน้อยช่วงต้นทศวรรษ 2030 ในแง่ขององค์การบำรุงรักษาเครื่องบิน F-16 ของไทยได้รับการดูแลโดยหน่วยงานภายในประเทศ มีการถ่ายทอดเทคโนโลยีบางส่วนจากผู้ผลิต และมีการพัฒนาขีดความสามารถในการซ่อมบำรุงระดับลึกภายในประเทศ ทำให้สามารถประหยัดงบประมาณและลดเวลาที่เครื่องต้องอยู่ระหว่างการซ่อม อีกทั้งยังสร้างองค์ความรู้ให้กับบุคลากรไทยในด้านวิศวกรรมอากาศยานขั้นสูง ในเชิงยุทธศาสตร์เครื่อง F-16 ไม่ได้เป็นเพียงอาวุธแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือด้านความมั่นคงระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกาที่มีมายาวนาน การที่กองทัพอากาศไทยสามารถปฏิบัติงานร่วมกับกองทัพพันธมิตรได้อย่างไร้รอยต่อ เป็นหลักประกันสำคัญในภูมิภาคที่มีความไม่แน่นอนทางภูมิรัฐศาสตร์ เมื่อมองภาพรวม F-16 ของไทยอาจไม่ใช่เครื่องบินที่ทันสมัยที่สุดในโลกในปัจจุบัน แต่เมื่อพิจารณาถึงความสามารถในการอัปเกรด ความน่าเชื่อถือในการใช้งานจริง ตลอดจนทักษะของนักบินไทยที่ได้รับการฝึกมาอย่างเข้มงวดและสม่ำเสมอ เครื่องบินขับไล่รุ่นนี้ยังคงเป็นกระดูกสันหลังของกองทัพอากาศไทยในยุคปัจจุบัน และเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ในการรักษาเสถียรภาพและอธิปไตยของชาติอย่างแท้จริง หากคุณต้องการไฟล์เสียงจากบทนี้ หรือเวอร์ชันที่เหมาะกับสารคดี วิดีโอพากย์เสียง ผมสามารถช่วยคุณจัดรูปแบบเพิ่มเติมได้ครับ